สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นเมืองทองนะครับวันนี้เปิดธรรมศาสตร์สเตเดียมแพ้บุรีรัมย์ด้วยสกอร์สองประตูต่อสามนะครับถือว่าเป็นเกมที่มันเลยนะครับก็บุรีรัมย์นะนำก็จริงในหลายหลายๆจังหวะของเกมวันนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่ขาดสักทีหนึ่งนะครับเมืองทองไล่มาเรื่อยๆแต่ในท้ายที่สุดนะครับพวกเขาก็เก๋าพอที่จะปิดเกมไปได้นะครับทำให้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพอีกครั้งหนึ่งไปครองได้สำเร็จนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งเมืองทองวันนี้นะครับระบบ สาม ห้า สอง ประตูเป็นกิติพงศ์นะครับหลังสามคนอักบ้าโอตาโคนอฟอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มี หัวหน้าฮงนะครับเป็นตัวเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแล้วก็สมวุฒิใกล้ควรเซนเตอร์ตัวขวา ทางวิงซ้ายเนี่ยเป็นโรบักนะครับวิงขวาเป็นสเตาส่วนกลางคู่สรวิทย์จับคู่พิชาส่วนหน้าสามคนมีคคณะเมลวินแล้วก็ปอลเมศนะครับบุรีรัมย์มา สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเอเทลิตหลังสามคนดูกาวกูดแล้วก็มยองซอกวิงซ้ายทาบินาสวิงขวารัตนากรกองกลางสามคนธีราธรพิธิวัฒน์โกรันเกาสิทธิ์แล้วก็หน้าสองคนสุภชัยใจเด็ดกับกีเม่บิสโซลี่นะครับถือว่าทางอ่ะเมืองทองก่อนหรือว่าค่อนข้างที่จะเป็นชุดที่ full ที่สุดเขาจะจัดได้แล้วนะครับจะมาเซอร์ไพรส์หน่อยเนี่ยก็จะเป็นหลังสามคนนะครับจากที่ปกติเนี่ยจะเป็นแผนถ้าเป็นปกติโดยส่วนใหญ่ของเมืองทองปีนี้จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแต่ก็จะมีบางครั้งบางคราที่ทางจีโน่เนี่ยจะปรับมาเป็นหลังสามนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลือกเป็นแท็กติกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับก็จะบอกว่ามีการ rotation เกิดขึ้นนะครับหลังที่กำศึกหนักกลางสัปดาห์หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับกงอันฮานอยมานะครับเกมรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดที่ไม่ได้ full เท่าไหร่นะครับมีดูกาวเป็นแกนส่วนโกมายองซอกกับกู๊ดเนี่ยจะไม่ใช่เป็นตัวหลักขนาดนั้นเป็นตัวสลับมานะครับตัวหลักอย่างคิมวันนี้ก็ไม่มีชื่อเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเขาก็คาดว่าจะไม่มีส่วนร่วมในปีหน้าแล้วสำหรับกองหลังชาวเกาหลีใต้รายนี้นะครับก็เลยเป็นสองคนนี้ไปนะครับส่วนพรรษาก็เล่นมาเยอะนะครับอย่างที่ว่าก็วันนี้ไม่มีเป็นก็เลยเป็นชื่อไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับ ในสิบเอ็ดตัวจริงแต่อยู่ในม้านั่งสำรองไปนะครับ ส่วนใน part ของตรงกลางนะครับวันนี้ก็ปีเตอร์ซูพักเกาสิทธิ์กลับมานะครับวิงขวารัตนากรลงทาบินาสลงพักศสลักอะไรเงี้ยนะครับก็ rotation บ้างแต่แกนที่ยังอยู่เนี่ยก็จะเป็นบิสโซลี่อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นต่างชาติความหวังแต่คริสพิมก็พักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นชุดผสมผสมนะครับแต่เขาก็แบ่งไว้แล้วว่าจะเล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงทั้งสองทีมเป็นประมาณนี้ไปรูปเกมวันนี้นะครับเปิดมาในช่วงครึ่งเวลาแรกกันก่อนก็ถือว่าเป็นเกมที่ก็ดูสูสีกันเลยนะครับในช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูเชิงกันดูพักใหญ่นะครับแต่พอพ้นช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นบุรีรัมย์นะครับที่เริ่มที่จะเข้าสู่เกมตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเกมรุกเริ่มทักทายมาได้น่ากลัวนะครับเริ่มมีจังหวะอ่ะบิโซลี่ยิงชนเสานะครับที่นาทีที่สิบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังตึงๆอยู่แต่เริ่มบุรีรัมย์เนี่ยครองบอลชัดเจนนะครับจนกระทั่งในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็มาได้จุดโทษสำคัญนะครับจากจังหวะที่ธีราธรเปิดบอลเข้าไปแล้วก็โดนแขนทรงวุฒินะครับที่เอามือขึ้นมาแล้วมันไม่เป็นจังหวะธรรมชาติเท่าไหร่นะครับเลยจังหวะเนี้ยเป็นจุดโทษไปนะครับซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างชัดเจนนะครับลูกนี้จะให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ละนะครับคนยิงจุดโทษของบุรีรัมย์เป็นบิโซลี่นะครับที่รับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะครับทำให้บุรีรัมย์ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ เป็นบุรีรัมย์นะครับที่ยังดูจะมีภาษีดีกว่าในการได้ลูกสองต่อเนื่องนะครับโดยมีจังหวะบิโซลี่ยิงอีกหนึ่งครั้งทำให้กิติพงษ์ได้เซฟครั้งแรกในเกมนะครับส่วนเมืองทองพอสวนได้อยู่บ้างจากบอลเมสนะครับได้ยิงเอเทลิก็เซฟนาทีสามสิบสองเช่นกันนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับจากจังหวะเกมที่บุรีรัมย์ค่อนข้างดีกว่าแล้วนะครับโมเมนตัมมา หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็มาได้ลูกสองหนีห่างไปนาทีที่สามสิบห้านะครับรัตนากร เปิดนะครับเตะมุมเข้าไปแล้วก็เป็นเคอร์ติสกู๊ดโขกชงแล้วกูรันเกาซิกอยู่ที่เสาไกลซ้ำเข้าไปนะครับทำให้หนีห่างเป็น สองศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เมืองทองเนี่ยไปยุบในช่วงหลังจากพ้นสิบนาทีแรกเนี่ยผมว่ามากไปหน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ดูจะมาค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ไปมาเนี่ยกลายเป็นแบบทรงค่อนข้างที่จะดูยุบไปพอสมควรนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ไปมาก็ค่อนข้างที่จะ ไปแผ่วตามด้วยนะครับก็เลยนั่นแหละครับโดนไปด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับพอ สองศูนย์ เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าน่าจะสบายแล้วนะครับแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเมืองทองก็ยังมีหัวจิตหัวใจที่ดีกลับมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับเราได้ถูกเวลาด้วยคือในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนจบครึ่งเวลาแรกเนี่ยมาได้ประตูตีไข่แตกกลับมาทำให้ยังต่อยอดได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับจากจังหวะที่คณะเปิดเข้าไปนะครับแล้วคาวสิทธิ์เนี่ยคล้ายๆลูกของทรงวุฒิเลยนะครับที่ไปแฮนด์บอลนะครับในกรอบเขตโทษก็เลยเสียจุดโทษลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับคนรับหน้าที่สังหารจุดโทษของเมืองทองเนี่ยก็เป็นตัวเอสของทีมเหมือนกันนะครับคือเป็นปรเมศนะครับถ้าบุรีรัมย์เป็นบิโซลี่เมืองทองก็คนนี้นั่นแหละครับซึ่งยิงไปไม่พลาดเหมือนกันนะครับทำให้ตีไข่แตกกลับมา หนึ่งสอง นะครับแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปถือว่ามันเลยนะครับค่อนข้างเกินคาดมากเพราะว่าคิดว่านัดแรกนัดเขาเรียกว่าบอลนัดเดียวนะชิงชนะเลิศแบบนี้จะ มีประตูกันน้อยนะครับแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยมีถึงสามประตูเลยนะครับจบครึ่งแรกไปเป็นบุรีรัมย์นำอยู่ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเมืองทองก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นทันทีเลยนะครับมีส่งกรวิทย์ ลงมาแทน ทางฮงนะครับเพื่อที่จะปรับแท็กติกให้มาเน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับแต่กลายเป็นว่าจากการที่พยายามจะมาเล่นเกมรุกมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเสียเร็วไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เกมเนี่ยความจริงเหมือนกำลังจะปั้นมาดีเลยกลายเป็นว่ามาเสียลูกสามไปมันกลายว่าห้องห่างเท่าเดิมเลยนะครับจากจังหวะที่ พิธิวัฒน์นะครับเปิดเข้าไปแล้วก็กิตติพงศ์นะครับ เคลียร์ไม่ขาดตัดบอลไม่ขาดนะครับตรงนี้คือมันบอลเปิดมาแล้วเขาออกมาตัดไม่ดีทีนี้มันก็เลยชุลมุนกันหน้ากรอบเขตโทษเมืองทองเลยนะครับซึ่ง ทรงวุฒิก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามจะช่วยเคลียร์ในจังหวะนี้ซึ่งไม่ขาดอีกบอลไปเข้าทางของบิโซลี่ที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาได้ยิงเข้าไปนะครับทำให้บุรีรัมย์ก็ฉีกหนีครั้งเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นลูกที่สองของเจ้าตัวในเกมวันนี้ด้วยนะครับกลายเป็นว่าแผนที่เตรียมมาเนี่ยก็ดูจะโอ้โหพังมาเลยเหมือนกันนะครับกับเมืองทองที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไล่มาได้ดีแล้วนะครับแล้วโมเมนตัมหลังจากนั้นนะครับก็เป็นบุรีรัมย์เนี่ยที่ความจริงน่าจะเกมขาดไปได้แล้วนะครับจากสุภชัยนะครับที่มีโอกาสยิงแต่ก็บอลไปชนคานนาทีที่ห้าสิบเจ็ดซะอีกนะครับ พอพ้นช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยเกมบุรีรัมย์ก็คล้ายๆเกม กับ เอ่อเหมือนกับว่าพยายามจะมาเล่นรัดกุมเน้นผลมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับสไตล์คล้ายๆแบบบอลถ้วยตอนช้อปปี้คัพรอบรองชนะเลิศนะครับที่มาเล่นเลกสองหลังที่นำ บี จี ในเลกแรกไปแล้วยิงไป สองสาม ลูกอารมณ์มานั้นแล้วมาเล่นเลกสองคือเล่นประคองแล้วนะครับซึ่งหลังบุรีรัมย์เนี่ยพอได้ลูกสามก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เมืองทองเนี่ยอ่ะมีจุดเปลี่ยนอีกก็คือการเปลี่ยนตัวลงมาชุดที่สองเนี่ยคือส่งปุรเชษฐ์ลงมานะครับทำให้เกมรุกเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าก็ได้ผลด้วยจากจังหวะที่อ่ะปุรเชษฐ์เองนั่นแหละครับเป็นคนแทงบอล killer pass นาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็เป็นปรเมศที่ชนะกับดักล้ำหน้าชนะลายกองหลังของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็หลุดไปยิงก็เลยเป็นลูกที่ปลุกความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับไล่มาสองประตูต่อสามนะครับหลังนั้นเนี่ยคือบุรีรัมย์ก็เปลี่ยนตัวมาเติมพละกำลังแหละครับหลังจากที่เล่นอย่างที่บอกไปว่าช้อปปี้คัพนะครับรอบชิงมาก็ต้องมีการสลับพลังครับพละกำลังมาเติมบ้างนะครับก็มีส่งซูมีศาสลักษณ์แทนธีรทรพิธิวัฒน์อะไรเงี้ยเติมสดลงมานะครับมีอาทิตย์เบิกลงแทนรัตนากร ก็ถือว่า เติมพลังได้ดีนะครับแต่ก็จะบอกว่าเกมรุกเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างที่จะ หายหายไปเหมือนกันนะครับถึงวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพความล้าเนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนเหมือนกันแล้วก็ตัวที่เด็ดที่ขาดในตัวบนเนี่ยไม่มีตัวรุกธรรมชาติเหมือนคริสพิมที่สามารถเสกทีเด็ดอะไรได้อย่างนั้นนะครับคาสิตเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ box to box จริงแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวรุกธรรมชาติจ๋าๆเท่าคริสพิมขนาดนั้นนะครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยเกมบุกหายไปเลยนะครับแล้วเป็นเมืองทองซะมากกว่าที่โอกาสเนี่ยดูจะมีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีสำรองแบบปุอาธีรพลเยอะเย้ยนะลงมาอีกนะครับยิ่ง โหมเกมรุกขึ้นมาอีกนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ทางเมืองทองเนี่ยโอกาสมีแต่ก็ยังไม่ผ่านนิวเอทลิตนะครับที่ผมมองว่าเป็น key สำคัญเลยที่ทำให้บุรีรัมย์สุดท้ายแล้วจบด้วยแชมป์ได้นะครับเพราะว่ามีหนึ่งในจังหวะสำคัญที่ผมว่าเซฟลูกนี้ทำให้ได้แชมป์เลยนะครับคือสเตานะครับนาทีที่เก้าสิบบวกสองทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังเนี่ย มีโอกาสจ่อๆเน่งๆแล้วนะครับจากการที่เก็บตกจังหวะเก็บมุมเตะมุมได้นะครับแล้วก็หมุนตัวมายิงเนี่ยแต่เอทลิตเนี่ยเซฟไว้ได้สำคัญเลยนะครับทำให้ลูกนี้เนี่ย ถ้าเข้าไปผมว่าอาจจะถึงขั้นต่อเวลาแล้วก็จุดโทษอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะครับแต่ก็หลังจากนั้นแล้วไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับทางบุรีรัมย์ก็เล่นประคองอยู่จนได้นะครับ ส่วนทางเมืองทองเนี่ยถือว่าทำได้เต็มที่แล้วนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเกมมันน่าจะขาดตั้งแต่ สองศูนย์ ตอนแรกในครึ่งเวลาแรก สามสิบ นาทีเราด้วยซ้ำไปนะครับแต่กลายว่าเขาก็ไล่กลับมาได้ดีเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันสุดท้ายดีไม่พอนะครับเลยเป็นว่าจบเกมนะครับบุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดนะครับยังคงเป็นเจ้าของสถิติที่มากที่สุดในรายการช้าง เอฟ เอ คัพของฟุตบอลไทยนะครับส่วนเมืองทองก็ต้องบอกว่าผิดหวังเป็นครั้งที่สี่นะครับสำหรับการเข้าชิง สี่ครั้งยังไม่เคยไปถึงฝั่งฝันสักครั้งหนึ่งเลยแล้วก็เป็นการแพ้บุรีรัมย์ไปถึงสามครั้งนะครับคือว่าอ่ะ ก็คงจะต้องโอกาสหน้าต่อไปนะครับสำหรับทางเมืองทองวันนี้ผมว่า ก็ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ผมมองว่าจุดสำคัญเลยเนี่ยคือไปเพลี่ยงพล้ำในช่วงอ่ะอย่างที่เล่าไปในจังหวะเกมนะครับช่วงหลังพ้นนาทีที่สิบในช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่น่าจะยุบที่สุดในเกมของเมืองทองไปแล้วนะครับแล้วนั่นแหละครับมันเสียไปเป็นช่องห่างประตูที่ ค่อนข้างเยอะเกินไปสำหรับบอลนัดเดียวแบบนี้นะครับก็เลยนั่นแหละครับเป็นจุดที่ผมว่าเป็น key สำคัญเลยที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับแต่ถามว่าวันนี้ทรงดีไหมผมว่าทรงดีเลยนะครับถ้าวางแท็กติกมาเนี่ย ผมว่า ก็หลังสามมาเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ไม่ work เหมือนกันในวันนี้นะครับเพราะว่าการที่เอาโรบักไปยืนในวิงซ้ายเนี่ยมันก็ทำให้บทบาทเขาเนี่ยก็ดู drop ไปเหมือนกันนะครับวันนี้ ผมว่าเป็นจุดนี้เหมือนกันนะครับส่วนพูดถึงผู้เล่นที่เล่นดีวันนี้ความจริงเมืองทองก็ไม่ใช่เล่นแย่อะไรนะครับหลายๆคนเล่นดีไม่ว่าจะเป็นสเตานะครับวิงขวา หุบเข้าในมาในบางจังหวะเวลาเล่นเกมรุกเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีเลยนะครับเป็นอาเซียนที่ถือว่าเสริมมาแล้วก็ ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีในปีนี้ของเมืองทองนะครับ ส่วนอ่ะอื่นๆก็จะมีแบบ คาคณะวันนี้ก็ยังดีต่อเนื่องเหมือนกันนะครับก็ลงมาเชื่อมบอลอะไรได้ดียืนเป็นตัวบนสุดวันนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับคือบุรีรัมย์ดีกว่าวันนี้นะครับเลยนั่นแหละครับเป็นฝ่ายที่คว้าแชมป์ไปส่วนอ่ะถ้าคนดีสุดของเมืองทองเนี่ยก็ต้องไม่พ้นปรเมศที่ยิงไปสองประตูนะครับแล้วก็ ความจริงเนี่ยในรายการนี้ถ้าเกิดว่าสถิติที่เป็นดาวซันโวเนี่ยเท่ากับบิโซลี่ด้วยนะครับพอจบเกมวันนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อนะครับหลังจาก จบวันนี้แล้วเนี่ยว่า เขาจะไปเจลีกกับทีมไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าคลาสเขาเนี่ยก็ดูดีที่สุดละนะครับกับเมืองทองในชุดนี้วันนี้ก็ถือว่าคมใช้ได้นะครับมีหนึ่งจุดโทษที่ยิงไปก็ถือว่าโอเคแล้วก็หลุดไปหนึ่งลูกแบบนั้นทำได้ก็โอเคนะครับกับเกมที่โอกาสไม่ได้เยอะอะไรแต่มีแล้วทำได้นะผมว่าถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปสำหรับเมืองทองส่วนจุดที่ไม่ดีวันนี้ก็คงจะเป็นเกมรับแหละครับที่ถือว่าผิดพลาดในช่วงที่โดนโหมกระหน่ำเยอะนะครับทรงวุฒิเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหลักๆนะครับที่พลาดในหลายๆช็อตเลยที่เสียประตูนะครับรวมถึงกิติพงษ์เนี่ยชัดเจนว่าช็อตที่ออกมาตัดเนี่ยก็พลาดจริงๆที่ฮักนะครับที่กะจังหวะได้ไม่ดี ก็เป็นประมาณนี้ไปสำหรับทางฝั่งเมืองทองนะครับ ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ถือว่าตามมาตรฐานได้ดีตรง part ของตรงกลางและเกมรุกนะครับที่ผมว่ายังคงโอเคอยู่แม้จะมีการ rotation บ้างก็ตามนะครับบิโซลี่เนี่ยก็ยอดเยี่ยมนะครับก็ยิงสองประตูนะครับโอกาสก็มีเรื่อยๆในเกมวันนี้นะครับความจริงน่ามีแฮตทริกด้วยแต่ก็นั่นแหละครับถือว่าวันนี้ยัง มีลูกที่จังหวะไม่คมเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าโอเคละในเกมนึงที่ยิงสองลูกขนาดนี้นะครับนัดชิงด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็น man of the match นะครับในเกมวันนี้เพราะว่ามันนำไปสู่การได้แชมป์กับการยิงด้วยก็น่าจะไม่พ้นเขาเนี่ยแหละครับ ส่วนคนอื่นๆก็คิดว่าอื่นตามมาตรฐานสุภชัยก็ไล่บอลดีเหมือนเดิมธีราทรคาวสิทธิ์ก็ตามหน้าที่นะครับจะมีพิธิวัฒน์เนี่ยอาจจะดู drop ไปหน่อยในวันนี้นะครับมีเหลืองด้วยก็เสียวๆ นะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วนใน part เกมรับวันนี้อาจจะบอกว่ามีแผลให้เห็นเหมือนกันสำหรับทางบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าไม่ใช่ชุดที่ full ที่สุดอย่างที่บอกไปนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังพอที่จะมีมาตรฐานที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแบบดูกาวเนี่ยพอจะไว้ใจได้นะครับแต่ก็นั่นแหละ คือมันก็ได้อย่างที่เห็นออกมาในสกอร์นะครับว่าที่เสียไปสองลูกวันนี้ว่ามันมีบาดแผลให้เห็นนะครับเดี๋ยวก็หลังจากนี้ เหลืออีกหนึ่งเกมที่เหลือก็คือเจอลำพูนในลีกครับนะครับพักหนึ่งสัปดาห์ก็คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นชุดที่ฟูลที่สุดแล้วนะครับน่าจะมีเกมรับที่ แน่นขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ เกมนี้มันก็เข้าใจได้เพราะว่าโชปี้คัพมานะครับแล้วสุดท้ายวันนี้สามจบด้วยการคว้าแชมป์ได้เนี่ยมันก็สำคัญที่สุดแล้วนะครับวิงวันนี้อาจจะ drop ลงไปเป็นรัตนากรทาบินัสอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมว่าวันนี้ก็โอเคนะครับคนที่ลง อย่างรัตนากรเนี่ยก็เปิดมุมมีส่วนร่วมในการได้ประตูมาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับแบบเกินคาดด้วยซ้ำไปนะครับว่าเพราะว่าปกติรัตนากรลงมาแล้วจะเป็นเป้าในการโดนโจมตีด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ภาพรวมสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ ก็ สำหรับเมืองทองนะครับหลังจบเกมนี้ก็จบถือว่าปิดซีซั่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปว่ากันต่อฤดูกาลหน้าส่วนบุรีรัมย์อย่างที่บอกนะครับก็รอเจอลำพูนเพื่อปิดจ็อบในงานเป็นทุกแชมป์ในไทยเหมือนเดิมนะครับมารอดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับวันนี้ก็ขอจบการคุยหลังเกมมาที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลนะครับคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากมีความคิดเห็นแล้วก็เปลี่ยนพูดพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับคลิปนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ